ไปหายายก่อนดีกว่าหายายก่อนดีกว่า ถึง
ครับครับ
แก้มแม่วางหลานอยู่ดังแบบหรือยังแล้วทำไมเธอต้องอุ้มหลานนานขนาดนั้น
ได้มาเป็นณชยาดา ซึ่งเราก็โอเคมันคล้องจองกับแม่เดิมด้วย แล้วก็พูดพูดผิดหมายถึงว่าชื่อแม่เดิมครับชื่อชื่อ
หนูคือ หนู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับในช่องแก้มแวนแฟมิลี่ <laughs> ก็ครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้กลับมาเฉพาะแวนกับแก้มนะครับก็กลับมาพร้อมกับสมาชิกใหม่ใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องลลินนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มาแล้ว
<laughs> เด็กหญิงใช่เด็กหญิงณชยาดานะครับ
เจ้าอ้วง ไปหายายก่อนดีกว่าหายายก่อนดีกว่า
ครับก็พาน้องไปฝากคุณยายเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตื่นเนาะก็มีแบบว่าหิวนมครับก็
ใช่ค่ะ
ใช่ครับไปป้อนนม
ส่วนใหญ่น้องจะร้องแล้วก็งอแงช่วงที่หิวค่ะนอกนั้นก็คือเลี้ยงง่ายนอนหลับอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ตื่นมาคุยบ้างแล้วก็ไม่มีงอแงค่ะจะงอแงแค่ว่าไม่สบายตัวกับหิวแค่นี้เอง
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็ช่วงที่ห่างหายไปนะครับก็ก็ด้วยคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างทั้งโควิดอะไรนะครับก็กลับมาครั้งนี้ก็มีหลายๆคนนะครับสงสัยในแบบ
เออใช
คำถามมี่ส่งคำถามมาตามช่องทางมากมายนะครับก็เกี่ยวกับน้องลลินหรือเกี่ยวกับตัวคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตอบคำถามคิว
ครับ มาตอบคำถามกัน
แอนด์ เอ กันค่ะก็มีคน direct ถามคุณแม่มาเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็มารวมตอบที่คลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็น้องลินเกิดวันที่สิบห้าตุลาครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เกิดมาน้ำหนักแรกคลอดเนี่ย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กรัมเนาะก็เกิดเมื่อตอนเอ่อ สิบแปดสามสิบหก ก็คือหกโมงเย็นโหจำได้เลยคือ
พอจำแม่นมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามีมีเพื่อนครับเอาไปแทงหวย
เออ
ถูกครับ
เออ
ทำไมไม่บอก
เพื่อนเพื่อนเอาไปซื้อหวยถูกแล้วก็ซื้อซื้อทองมาให้หลานอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เหรอครับ
ถ้าถ้าตอนที่แบบหลังจากคลอดจริงๆเลยอ่ะก็ต้องให้คุณพ่อเลี้ยงมากกว่า
ใช่
แต่จริงๆแล้วพี่ๆพยาบาลเนสเซอรี่เขาก็จะพามาหาเราทุกสามชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่าพอพามาหาเนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นคนอุ้มเพราะว่าแก้มอ่ะจะผ่าคลอดแล้วก็แก้มมีเอฟเฟกต์หลังคลอดคือเท้าก็จะบวมมากๆเลยค่ะแล้วก็ปวดมากก็เดินก็ลำบากแล้วก็เจ็บแผลผ่าด้วยอาจจะแบบไม่ค่อยกระฉับกระเฉงแบบเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเขาก็จะเป็นคนดูแลซะมากกว่า
ใช่ใช่ ติด ใช่ ใช่ก็เขาก็จะสอนนะครับสอนตั้งแต่พันห่อตัวห่อตัวหรืออุ้มอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เก่งๆเนาะก็คือแต่ก็ไปนานๆก็ได้ครับก็จนฝึกสอนอาบน้ำ
อ๋อห่อตัว อ่าใช่ค่ะ
ใช่อาบน้ำอะไรต่าง
คุณพ่อก็เป็นคนอาบปัจจุบันนี้คุณพ่อก็ยังอาบอยู่ค่ะก็คือกลับมาจากทำงานทุกวันก็ต้องมาเป็นคนอาบน้ำให้ลูกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแก้มมันจะถนัดแบบเอาลูกเข้าเต้า
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นฝ่ายให้นมมากกว่า
ใช่ครับ <laughs> สำหรับแวนใช่ไหมครับ คือแน่นอนพอมีน้องอะ คือเราก็จะแบบ เฮ้ย เกรงใจ เกรงใจแก้มมากขึ้นเนาะ คือ
เกรงใจอยู่แล้ว
<laughs> คือปก
จากที่เกรงใจอยู่แล้ว
คือปกติเราก็จะแบบเข้าใจนะเวลาแบบมีแบบเวลาส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราไม่มีลูกหรือแบบว่ายังไม่แต่งงานเงี้ย คือเราก็มีเวลาส่วนตัว เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปวิ่งหรือไปอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มน้อยลง ก็คือแบบ คือด้วยความที่เราเกรงใจเนาะ คือแบบว่า เฮ้ย เราจะปล่อยให้แฟนอยู่คนเดียวเหรอ แล้วถ้าเกิดเขาล้มขึ้นมาเงี้ย กลัวจะแบบรู้สึกผิด อะไรเงี้ยครับ ก็คือ คือบางทีเข้าใจนะครับ คือมันแบบอาจจะเป็น passion ส่วนตัวที่แบบชอบมาก เมื่อก่อนจากที่แบบ โอ้โฮ วิ่งทุกวันยังไงคือต้องวิ่ง พอไม่วิ่งแบบรู้สึกเครียด อย่างเงี้ย
เครียด
เราก็ปล่อยวาง ก็คือแบบ เฮ้ย เราก็ต้องอยู่กับเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ ไลฟ์สไตล์ก็
กลับบ้านไวขึ้นแบบว่าแบบกลับบ้านตลอดแบบคือเหมือนว่าบางทีกลับบ้านมาแล้วก็เราสองคนก็จะแบบอาแบกจักรยานออกไปแล้วไปวิ่งและอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือกลับมาบ้านหาลูกพาลูกเดินหน้าบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับลูกทุ่มสองทุ่มก็คือนอนแล้วเหมือนเก็บชั่วโมงนอนแล้วก็ต้องตื่นดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นเขาแล้วก็ล่าสุดคืออย่างที่เขาบอกว่าเขากลัวเราล้มคือไอ้ตอนที่เราผ่าตัดมาแรกๆอ่ะเราก็เข้าใจนะว่าเขากลัวเราล้มจริงๆแต่เนี่ยเราผ่าตัดผ่านมาแล้วเดือนกว่าเดือนนิดๆแล้วอะ
อืม ใช่ๆ อืมใช่ ใช่ อือฮึ
ล่าสุดไปทานข้าวแล้วแกมาไปเข้าห้องน้ำนานเขาก็ชะเง้อ
<laughs>
แบบมองว่าเขาก็แบบออกมาออกมาเออทำไมไปนานจังแบบกลัวแก้มล้มแก้มแบบโอ้โหคือแบบแผลเราก็เริ่มหายแล้วอะไรเงี้ยเขายังเป็นห่วงแบบกลัวเราล้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้มากแล้วก็แบบเกรงใจแก้มมากจริงๆแต่บางครั้งแก้มรู้สึกว่าไปเลยแบบอยู่ได้เลี้ยงลูกได้เลยก็ให้เขาไปเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะชอบแล้วก็แบบรักการวิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <chuckles> <chuckles>
คืออย่างตัวแก้มเองอะแก้มอะเหมือนเรามีลางสังหรณ์อยู่แล้วคือเรารู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าแก้มอะท้องแข็งถี่มากๆค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าแก้มทำตอนท้องแก้มมาทำงานหนักมากด้วยเราก็เลยไปหาคุณหมอบ่อยแล้วก็ได้ยามาด้วยแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่ามีเซนส์นะว่ายังไงลูกต้องมาก่อนอยู่แล้ววันนั้นอะวันที่สิบห้าแก้มก็ทำงานอยู่โทรศัพท์คุยกับคุณน้าก็คือโทรศัพท์คุยกันอยู่นะคะก็คุยคุยคุยแล้วก็ใกล้จะจบบทสนทนาแล้วอีกนิดเดียวประมาณแบบสามวิได้ก็มีน้ำไหลออกมา
อาใช่
มีน้ำไหลออกมาแล้วคือเราโอเคงั้นเราคุยจบประโยคก่อนก็วางสายไปพอวางสายไปแก้มรีบตะโกนหาหาแม่เลยอะคือคุณยายของน้องลลินนะคะก็ตะโกนแม่แบบใช่ไหมอันนี้ใช่น้ำเดินไหมช่วยดูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแก้มมาก็ไปอ่านมาเยอะว่าถ้าน้ำเดินเนี่ยให้แบบเอามาดมว่ามีกลิ่นไหมคือถ้าเป็นน้ำสีใสๆแล้วไม่มีกลิ่นก็คือใช่ใช่เลยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็คือใช่ลูกแบบทุกคนในห้องคือในห้องนั้นจะมีจะมีเลขาแก้มแล้วก็จะมีคุณแม่แบบเดินชนกัน แบบไม่รู้จะทำยังไงกันดีเลยตัวแก้มคือพอพอลุกขึ้นอะน้ำก็คือไหลไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทรไปหาพี่พยาบาลแผนกแผนกคลอดเลยค่ะเขาก็ให้รีบไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไอ้พอแก้มลงมาจากที่พักปุ๊บอะก็โทรหาพี่แวนแล้วก็กลายเป็นว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดโทรสามสายสี่สายก็แล้วก็โทรไม่ติดอีก
อ๋อ ใช่ คือตอนนั้นประชุมอยู่ครับ
คือตอนนั้นพี่แวนประชุมอยู่
ประชุมอยู่ เฮ้ย เราก็ เฮ้ย เห็นแล้วว่าสายแรกเนี่ยโทรมา แม่โทรมาก่อน แม่โทรมา เออ เราก็ไม่อะไร เฮ้ย เดี๋ยวประชุมเสร็จค่อยโทรกลับ
อืม
แก้มโทรมา เฮ้ย ไม่น่ามีอะไรมั้ง เริ่ม เริ่มแบบเริ่มหลายสายเข้าเลย เราเลยเอะใจ เออ เราก็เลยบอกว่า เออ ก็ไปขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ แล้วก็ตกใจครับ ตอนแรกก็ตกใจ แล้วก็แบบรีบขับรถมาเลยก็
ใช่โทรไปแล้วก็บอกพี่แวนแก้มน้ำเดินแล้วพี่แวนรีบมาเลย
ใช่ๆก็คือดีอย่างหนึ่งที่คือ เอาของไว้บนรถอยู่แล้ว
อ่าเตรียมมาแล้ว
ใช่เพราะว่ามันจะมีวันศุกร์ครับ เป็นวันที่แบบวัน วันนั้นน่ะตั้งใจจะมาหาแก้มแล้วครับก็เคย
จะมาอยู่แล้วใช่
เลยเอาของขึ้นรถตั้งแต่เช้าแล้ว พอตอนเย็นก็คือออกได้เลย ก็คือมาเปลี่ยนชุดเฉย ๆ ใช่ครับ แต่ก็ไปไม่ทัน เพราะว่าวันนั้นจำได้ฝนตกหนักมาก
ใช่ วันศุกร์ด้วยเย็นวันศุกร์
ใช่ ฝนตกหนักครับ
ก็คือกลายเป็นว่าคือตอนที่แก้มจะคลอดใช่ไหมคะตอนนั้นแก้มไปโรงพยาบาลประมาณสี่โมงเย็นแล้วช่วงนั้นอะช่วงเนี้ยแหละก็คือเป็นช่วงสถานการณ์โควิดพอดีซึ่งทุกคนจะต้อง swab test คือต้องตรวจโควิดก่อนตัวแก้มมาตรวจแล้วแล้วกลายเป็นว่าพี่พยาบาลก็มาคุยกับแก้มว่าโอเคคุณพ่อถึงไหนแล้วคะถ้าเกิดคุณพ่อมาไม่ทันเนี่ยแล้วต้องรอผลตรวจโควิดด้วยก็คือไม่ทันนะคะเพราะว่าของแก้มอะคุณหมอเขาฟอร์มทีมผ่าตัดอะคือแก้มไปถึงสี่โมงผ่าตัดหกโมงเลยคือเหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมง
อืม ใช่
แล้วยังไงอะรอผลโควิดแบบเร่งด่วนจริงๆก็คือแค่ชั่วโมงหนึ่งยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว
ชั่วโมงหนึ่ง ใช่
คือตอนนั้นก็คือแก้มอยู่ในห้องเตรียมคลอดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยคือพี่แวนก็โทรมาเราก็แบบ
ไม่ทัน <chuckles> รู้เลยครับรู้เลยว่าแก้มเหมือนแบบเสียงสั่นเลยแบบ
เสียงสั่น น้ำตาไหลอะพี่แวนก็แบบเออเสียงสั่นแล้วอะคือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงพี่แวนมาไม่ทันแล้วแน่ๆแล้วมันเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตของแก้มเลยแก้มไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเลยแล้วเราคิดคือเราอะวาดฝันไว้ว่าสามีจะเข้าไปด้วยอะไรเราก็เหมือนอุ่นใจอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเออเราต้องเข้าไปคนเดียวแหละแล้วก็ใจสู้ไปก่อนแล้วก็เหมือนพอแก้มเข้าไปห้องผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยคุณยายก็อยู่นอกห้องแล้วคุณยายก็ถ่ายรูปส่ง
ครับ อ๋อถ่ายรูปส่งว่าตอนตอนที่ลลินคลอดออกมาครับ
เออส่งให้ในไลน์ ใช่ก็คือคุณพ่อยังอยู่บนรถอยู่
ใช่ครับ ยังอยู่โอ้โฮ
อยู่กลางถนนน่ะ
เพชรบุรีตัดใหม่
<laughs>
ขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ตอนนั้นรถติดครับ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
จังหวะนี้ต้องนั่งวินแล้ว
เออจะเหยียบมาก็เหยียบไม่ได้รถติดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าคุณยายก็ไลน์เด้งมาดูรูปในกลุ่มดูรูปในกลุ่มครอบครัวสิอะไรเงี้ยพอเปิดไปเห็นรูปลูกแล้ว
ใช่ๆๆ <chuckles>
เป็นอะไรที่แบบ
คุณพ่อกับคุณยายใครตื่นเต้นกว่ากันครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอแทรกคลิปคุณยายมาให้ดูเลยค่ะโอ้โหคุณยายเนี่ยพอแบบพอเข็นหลานออกมาวิ่งตามถ่ายรูปถ่ายรูปไปจนแบบเขาเอาเข้าห้องไปเลยอะ
ใช่ ๆ คือเหมือนแบบ เราก็เห็นรูปเราก็รู้สึก ดีใจครับ ปลื้ม ปลื้มครับ แล้วก็ได้ไปเกาะขอบกระจกดูตอนเนิร์สเซอรีเขาก็ร้องครับ เราก็ โอ๊ย ดูครับ ถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้น
ดีครับดี <chuckles>
แต่แม่แต่แม่บอกว่าบ่นบ่นว่าทำไมลูกหน้าเหมือนแก้มจังเลย <laughs> แต่ว่าทุกวันนี้ลูกหน้าเหมือนพี่แวนหมดเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้ตอนตอนนี้น้องน้องละลินก็มีงานเข้ามาบ้างแล้วค่ะก็แต่ว่าจะมีแก้มมีพี่แวร์แล้วก็มีคุณยายที่คอยคอยคัดงานให้ว่าโอเคงานนี้ไปรับได้ไหมหรือว่างานนี้ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยคอยดูกันเพราะว่าตอนนี้น้องยังเด็กมากก็ก็ยังไม่อยากให้น้องทำงานมากขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเขาโตไปเขาอยากทำงานอยากอยากมาทำธุรกิจเหมือนคุณแม่อะไรก็แล้วแต่เขาค่ะตามใจเลยแต่ก็อยากสอนเขาให้เขาสร้างมาด้วยตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ ๆ ครับ ครับ ๆ <chuckles>
ค่ะ
โอ้โฮ น่าจะ
พอๆกัน
พอๆ กันเลย แบบ
ก็คือสองคนนี้จะมาสูสีกันค่ะแบบเร่งทำคะแนนกับหลานอยู่
ใช่ ใช่ครับ
สมมติว่าวันนี้หลานยิ้มให้คนนี้คนนี้ก็จะมาคุยอวดคนนี้ว่าโอ้หลานยิ้มให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคอยแย่งกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็จะแบบ มาแบบนี่เปลี่ยนท่าอุ้มครับคุณยายคุณยายกล้วยเปลี่ยนท่าอุ้มเป็น
อืม อ่าเปลี่ยนท่าอุ้ม คือ
เอ่อ ปกติครับเวลาลลินจะนอนเนี่ย ถ้าเกิดเราอุ้มปกติเนี่ย คือถ้าเกิดแขนเขาแบบหลับสนิทเลย เขาจะปล่อยแขนครับ
เออจะหลับทิ้งตัว
คือคุณ ใช่ครับ คุณยายกล้วยก็จะมาแบบ มันจะเป็นท่าแบบซบอก อ่า ซบอกเอียงตัวซบอกนิดหนึ่ง แต่ว่าจะปล่อยขาเลย ขาเนี่ยทิ้งอย่างงี้
ห้อยต่องแต่งต่องแต่ง
<chuckles>
<laughs> ชอบค่ะชอบแล้วลินชอบมากหลับตลอดค่ะ
แต่เขาก็ชอบครับชอบ ใช่ครับ <chuckles> นี่ ๆ ๆ นอนๆๆเออท่านี้เลยครับ
<laughs> ท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้
ท่านี้เลยครับ <laughs> ท่านี้เลยครับ
นี่ท่าอย่างนี้เออ
โชว์ไปทีนึง
เออ
<chuckles> อืม เออชอบ
ชอบมากแล้วกลายเป็นติดท่านี้ไปแล้ว
ชอบมากครับ ใช่ใช่ครับ <chuckles>
มีวันนั้นโทรโทรหาโทรหาแก้ม แก้มแม่วางหลานหรือยัง
<chuckles>
ถึงขั้นจับเวลากันเลย
ไม่เอา ถึง
ครับ ๆ
แก้มแม่วางหลานหรือยังแบบหรือยังแล้วทำไมเธอต้องอุ้มหลานนานขนาดนั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงแรกที่ติดยายแก้วอะไม่เอายายกล้วยเลย ไม่เอาเลยแบบพอยายกล้วยแค่ทำมืออย่างเงี้ยแอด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 ขยับหนีหลับหนีแกล้งหลับ
แสดงว่ามาทำคะแนนตลอด
ใช่มาตลอดแต่เช้านี่คือมาแล้วบางบางวันแก้มยังตื่นไม่ทันมาตะโกนเรียก
มา มาเรียก ไม่มีใครเปิด
ไม่ได้ยิน
โอเคครับ วันนี้ก็ได้ตอบคำถามที่แบบว่าฝากกันมาแล้วนะครับ สำหรับใครเนาะที่แบบว่า เอ่อ มีคำถามแบบอยากจะถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่า เอฟ ซี น้องลลินนะครับ หรืออยากจะถามสอบถามคุณแม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากข้อความไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวสัญญาเลยใช่ครับสัญญาว่าจะ
มีคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
เอ่อ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะก็มีหลายคนถามเข้ามาว่าแบบเออเมื่อไหร่จะกลับมาทำสักทีเราก็กลับมาแล้วนะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยถ้าใครคิดถึงเราชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด
อืม ใช่ ๆ
subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ติ๊ง ๆ ๆชี้สิลูก อ้าวหลับ
นี่ ลลิน ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ ๆ หน่อย ขอบคุณพี่
เอ้ย
ๆค่ะ
อื้อหือยิ้มด้วย
เฮ้ย ยิ้มๆๆ ๆ อา ค่ะ ๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ๋อ ชื่อจริงใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ความ ความหมายคืออะไร
ถามแม่
เอาเลยครับ
ความหมายคืออะไรนะ
เอาเลยครับ
ความ ความหมายแปลว่าอะไรนะแม่ครับ
แปลว่านักปราชญ์แล้วก็ผู้มีทรัพย์แล้วก็เป็นผู้เกื้อกูลญาติมิตรอะไร
อ๋อครับ ได้มาเป็นณชยาดา ซึ่งเราก็โอเค มันคล้องจองกับแม่เดิมด้วย แล้วก็ เอ่อ พูด พูดผิดครับ หมายถึงว่าชื่อแม่เดิมครับชื่อชื่อ
หนูคือ หนู